หายถ้าได้ก็จะได้ไม่ต้องใช้ไม่ต้องไปมี สบายดี ถ้าเกิดสมหวังเกิดได้มาก็เป็นผลพลอยได้ที่ดีไปเพราะได้ก็ดีไม่ได้ก็ดี เราอยู่ในจุดยืนที่ดีอย่างนั้นใช่ไหมครับท่านสมหวังครับ เราจะสบายใจ อย่างสมมติว่าถ้าเรา ขายของเกิดขายได้ก็ดีเหมือนกันวันนี้ขายได้ ถ้าเกิดขายไม่ได้ก็ดีแล้วจะได้ไม่ต้อง ยุ่งยากจะได้ไม่ต้องซื้อของเพิ่มไม่ต้องดิ้นรนต่อ ขายไม่ได้ก็ไม่ต้องขายอะไรแบบนั้นผมนึกไปอย่างนั้นซะแล้วเดี๋ยวนี้ แบบสบายๆอย่างบางทีเปิดตู้เย็นมาของที่เราต้องการจะกินพอไม่มีก็ดีแล้วไม่ต้องกิน <laughs> ครับครับตอนนี้เสียงดังไปหน่อย ผู้ปกครองบอกคุยเบาๆหน่อย เสียงเต็มแล้วท่านอย่างนี้ได้ยินไหมครับท่าน
ได้ยินได้ยินได้ยิน 80 90แล้ว
โอเค โอเคครับเอาแค่นี้ผม ให้รู้สึกเพราะว่าได้สติไงได้รับคำเตือนจากผู้ปกครองก็ต้องทำให้ดีขึ้นคอยจะเสียงดังเพราะการพูดเนี่ย เวลาเข้าเส้นแล้ว
ท่านพาดพิงนะ
ไม่รู้
พาดพิง
ครับ
ท่านพูดพาดพิงก็เลยโดนเตือนนะ
บอกว่าเสียงดัง
ไปพูดถึงตู้เย็น
เสียงดังไป
พูดถึงตู้เย็นไม่ได้ ตู้เย็นนี่มาพาดพิงหน้าบ้านนะอย่าพูด
อ๋ออ๋ออ๋อครับครับครับอ๋อต้องพูดถึงลิ้นชักใช่ไหมตู้เย็นพูดไม่ได้ <laughs> โอเคโอเค เพราะผมต้องปรับตัวให้ มีก็ได้ไม่มีก็ดีเหมือนอยู่ก็ได้ตายก็ดี เหมือนกับบางทีเรารักษาความเจ็บไข้ได้ป่วยถ้าเกิด หายก็ดีแล้วที่รักษาหายเกิดไม่หายก็ดีละเป็นอยู่อย่างนี้ก็ดีจะไม่เป็นมากกว่านี้กันแล้วกันอะไรอย่างเงี้ย แล้ววันสองวันนี้ผมมีความสุขขึ้นเยอะแล้วอย่างไปโรงพยาบาลเมื่อวันศุกร์เนี่ยปกติผมจะต้อง มีความทุรนทุรายหาเพื่อน คุยที่จะ เพื่อจะ ดับความเครียดคุยเป็นเพื่อนคนโน้นคนนี้จนภรรยาบอกว่าอยู่เฉยๆมันก็ได้ไม่ต้อง คุยกับคนโน้นคนนี้เราไม่รู้จักเขาไปคุยทำไมน่ารำคาญดูเหมือนคนเสียสติ แต่ผมไปเมื่อ2 วันก่อนนี้ สบายเงียบเรียบร้อยเป็นเด็กดีของภรรยาเลยครับท่าน อยู่ในโอวาทของผู้ปกครองทุกอย่างเลยเรียบร้อยเป็นงั้น ดีขึ้นครับผม แสดงว่าผมเข้าธรรมะเนี่ยเข้าเส้นนะครับท่าน สมหวังให้ไปบ้างอาจารย์ปู่ให้ไปบ้างผมก็เก็บไปมา ปรับปรุงตัวเองเก็บมาแต่งตัวเก็บมาแต่งจิตวิญญาณให้มีความ สง่างามยิ่งขึ้นนะครับท่าน ธรรมะก็ดีอย่างเงี้ยครับท่าน
เพิ่มเติมให้นิดนึงไหม
ได้เชิญครับเชิญ
มัน เจ็บปวด บ้างบางส่วน หรือจะเจ็บมากเจ็บน้อย เราก็คิดว่า ก็ดีเหมือนกันเราจะได้ หมดเวรหมดกรรมก็ดี ที่เราทำตั้งเวรตั้งกรรมไว้ก็ให้มันเจ็บได้เก็บ วันหลังจะได้ไม่ทำ มันก็ดีนะ เดี๋ยวเพิ่มดีไปอีกดีนึง
ครับครับครับ เพิ่มดีไปอีกดีตัวเพิ่มดอเด็กอีกตัวสระอีอีกตัวนึงก็เป็นสี่ส่วนแล้ว เป็นสี่คู่ สี่คู่สี่บุรุษแล้วปะ ไอ้ ปรับตัวปรับใจ นี่ก็ แต่บางที หิวอะไรสักอย่าง พอไปปุ๊บโอ้ไม่มีไม่เป็นไร เราจะได้ไม่ต้องกินเพราะทุกวันนี้น้ำหนักก็เพิ่มอยู่แล้ว ลดไปซะมั่งอะไรเงี้ย เออชีวิตอยู่กับ ต้องเติมความพอดีให้กับ จิตวิญญาณเสมอ จะเป็นความว่างก็เติม ความไม่ว่างก็เติม เติมเข้าไว้ คุณธรรมเติมเข้าไปสมาธิปัญญาเติมเข้าไป แต่เรื่อง อกุศลนะอย่าเติมพยายามละ เป็นอย่างนั้น ท่านสมหวังจะคุยก็คุยได้เลยครับ ที่ผมพูดเนี่ยเพราะผมเห็นไม่มีใครพูดเลยก็เลยพูดบ้าง แต่ถ้าท่านพูดเนี่ย ผมก็จะได้เบาแรง ผมเพราะว่าอยู่ในช่วงของการบันทึกเสียงเนี่ยตอนเนี้ย เชิญครับ ท่านสมหวัง ไม่มีอะไรจะคุย ถ้าไม่มีอะไรจะคุยก็เชิญท่านอาจารย์ปู่คุยเลยเติมเลย เติมย้ำเติมเอาสิ่ง ที่ ความบกพร่องของเรานี่แหละที่ทำให้เกิด ทุกข์อะทำยังไงให้ ตักตวงความทุกข์ออกไปทิ้งออกไปละวางแบบไหนเชิญครับท่าน
มาชวนให้เรา เสียงานซะงั้น เอา ได้อย่างเสียอย่าง อาจารย์สมหวังเชิญ แต่ถึงยังไงที่ได้ก็คุ้มเนาะ
ครับครับท่าน
เพราะว่า เรื่องทางโลกงานทางโลก ทำมาเยอะแล้ว
ครับ
ส่วนทางธรรมเนี่ย ถ้าเราเข้า ไปหามากๆเนี่ย มันก็เป็นเรื่องบวกทางบวก เพราะว่าทางโลกเนี่ยเมื่อเต็มแล้วเนี่ย เติมไปก็เป็นของคนอื่น นะ แต่ถ้าทางธรรมเนี่ยเราเติมไปเท่าไหร่เนี่ยก็เป็นของเรา เพราะว่าอริยะ กุศลเนี่ย มันเติมกันได้เรื่อยๆจนถึงนิพพาน เพราะว่าถ้าหากว่าเรา ให้ธรรมทาน
มีซุปกลางวันเธอจะกินซุปเขาไหม
ที่เรียกว่าจาคะเนี่ย
กินอีกเหรอ
วัตถุทานธรรมทานอภัยทาน
กินซุปอีก
มันเป็นเรื่องของ
กินกับอะไร
การให้ที่
เนี่ยสกปรกแล้วเธอทำไมไม่ทิ้ง โอ้ย
เป็นปฏิมาของ อนาคาเนาะ ส่วนจะปฏิมาไปเรื่อยๆเนี่ย จนกระทั่ง ดับขันธ์เนี่ย อันนั้นก็เป็นเรื่องของธาตุขันธ์ แต่ทาง ธรรมเนี่ยทางที่พุทธองค์ได้ค้นพบ อันนี้เป็นเรื่องของอริยะ เป็นเรื่องของการหลุดพ้นเส้นทางที่หลุดพ้น เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าใคร ประดับคำสอนชาไป ไม่ว่าจะเป็นข้อหนึ่งหรือสองข้อ ข้อครึ่งก็ตาม ซึ่งเป็นเรื่องดีทั้งนั้น ที่เราเข้าใจในคำ ของผู้ทักผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานเนี่ย ผู้ตื่นก็คือตื่นในธรรมชาติ ผู้รู้ก็รู้ในธรรมชาติ ผู้เบิกบานก็คือเข้าใจธรรมชาติ ตรงนี้นะ ก็อยากจะฝากว่าถ้าเรา รู้เราตื่นเราเบิกบานแล้วเนี่ย ก็ บอกต่อไป ว่าเรารู้อะไร ตื่นอะไรเบิกบานอะไรใช่ไหม
ครับท่าน
ตรงนี้นะ
แต่สายพานมันแข็งมากเลย
แต่ถ้าตาวินัยต่อได้เลย
สายพาน
เอามาทำอะไร
ก็รู้
มันเป็นแบบเดินไม่ได้
ก็ความเบิกบานก็ได้ยินได้ฟังก็เก็บไป
มันก็เป็นแหละแต่
ปฏิบัติ
จะวางตรงไหน
ให้รู้ยิ่งขึ้น
มันไม่มีที่วางแล้ว
ท่านสมหวังเสริมได้เลยครับท่าน
เต็ม ฉันซื้อให้เธอได้แต่มันไม่มีที่วางไง
ท่านสมหวังได้ยินไหมครับ
ต้องดูที่วางด้วย
วางอย่างนี้
สิ่งเบิกบานเหล่านี้นะครับที่ผมจะนำไป
เธอรู้ไหมว่า อันมันใหญ่แค่ไหนอ่ะ
เผยแผ่ เพราะคำที่ท่านอาจารย์ปู่
มันน่าจะเต็มแล้วน่ะ แล้วถ้าอาร์ต
กล่าวออกมาก็
อาร์ตปู่มากางที่นอนออกมาอีกอะ
ใครได้ยินได้ฟังแล้วก็จะเกิดสติเกิดปัญญา
ไม่มีที่เดินเลย ขนาดนั้นเวลากางที่นอนออกมายังไม่มีที่เดิน
ที่มีความกัดกลุ่มใจก็จะได้รู้ว่านี่แหละ เป็นไปอย่างนั้นเองสิ่งนี้ เกิดเพราะเหตุนี้เหตุนี้เกิดเพราะสิ่งนี้อะไรอย่างนั้นนะครับท่านก็จะได้รู้และก็จะได้รู้ว่า ทางโลก ยิ่งสร้างเท่าไรก็เป็นของคนอื่นแต่ทางธรรม
ฉันซื้อเธอเดินได้แต่มันไม่มีที่วาง
ธรรมะนี่สร้างเท่าไรก็จะเป็น ของตน เพราะว่าสิ่งที่จะเอาไปได้นั้นก็คือบุญกุศลนั่นเองครับเนี่ยผมก็ได้ตรงนี้ครับ เอามาบอกแล้วใครได้ยินถึงตอนนี้ด้วยเขาก็จะได้ยินอ๋อ จะได้เห็นด้วยไปกับเรา เราก็ได้อานิสงส์ตรงนี้ไปด้วยครับท่าน ครับ ก็ต่อกันได้เลยนะครับใครจะต่ออย่างไรก็เชิญแล้วครับ ก็ดีอยู่ เดี๋ยวท่านสมหวังครับเดี๋ยวนี้ผมรู้สึกแบบ